สาดีพี ตัวนี้เขากำลังเฮ็ดครัวค่ะ สบายดีทุกคน มื้อนี้เฮาสิพาทุกคนไปชมบรรยากาศของเมืองจำปาสักลาวใต้เฮา เป็นบ้านที่เฮาสิไปลำเลยเนาะทุกคน ชื่อบ้านบ้านคอนดอนเดดเนาะทุกคน เป็นที่ตั้งของดีผี คันทุกคนมามาหลิ้นมาหลิ้นดีผีก็ต้องมาบ้านคอนดอนเดดเนาะทุกคน ทุกคนมาเด้อทุกคนสิบอก บรรยากาศแลดแล้วก็ลมเย็นๆปนกันเนาะทุกคน บรรยากาศดีเป็นธรรมชาติ ถ้าทุกคนอยากมาเบิ่งธรรมชาติมาผ่อนคลายบรรยากาศนี่ บอกโลดว่าทุกคนต้องรู้สึกดีเนาะ ทุกคนอย่าพลาด ถ้ามีเวลาโอกาสว่างๆ เชิญทุกคนเด้อมาเบิ่งดีผี มาเที่ยวบ้านคอนดอนเดช ต่างประเทศก็หลาย คนลาวเรามาเล่นก็หลาย ชาติอื่นมาเล่นก็หลายเลยทุกคน บรรยากาศนี่บ่จักสิบอกเลยบรรยากาศดีเย็นแดดปนกันนั่นแหละทุกคน ถึงสิแลดแต่บรรยากาศดีเนาะทุกคน นั่งเรือเย็นๆไปนำ ถ่ายรูปถ่ายรอยไปนำทุกคน ตอนนี้รู้สึกว่าสิฮอดล่ะ สิฮอดจุดหมายปลายทางของพวกเราแล้วเนาะทุกคน หลังจากฮอดจุดหมายปลายทางบ่อนลำแล้ว ข้อยเองก็สิไปดินดีผีเนาะทุกคน และสิถ่ายดีผีให้เบิ่งว่าบรรยากาศอยู่ตอนนั้นมันเป็นจั่งใดแล้วทุกคนสิเห็นว่ามันงามส่ำใดเนาะทุกคน อยากให้ทุกคนมาเบิ่งมาเที่ยวเด้อ มาได้เด้อทุกคน ประเทศลาวเราจำปาสักลาวใต้เรายินดีต้อนรับทุกคนเสมอเด้อ เออพวกนั้นมาลำก่อนเฮาโอ้ยกับบ้านนี่แหละมาแล้วเคยมาแล้ว
มันก็มีห้องเนี่ย อยู่ มาพักอยู่เนี่ยอยู่ อยู่เนี่ย อยู่เนี่ย
ทางทาง
ใครอยู่ถามหมอสั้นเนาะ ตาต้องเชื่อ
ใครอยู่
ฝ่าลูกก็ฝ่าลูกเด้อ
ใครอยู่ทับโอ้ยอายกูอ่าจะมาตกเรือ
คนคนคนคือ แต่สร้าง ว่าอะไรหอย
เป็นแรงของเที่ยวชื่อดัง
จับเหรอจับตีนกูไปใจ
ของภาคใต้เลย
อันนี้ก็นักท่องเที่ยวเนาะมือกลองเขานี่
จ้าจ้าจ้าโอ้มือกล้องกันนักท่องเที่ยวครับ
มาจากเอ่อเอ่อประเทศอลิเซแลนด์
นี่สิสแลนเล่าเหรอ
อืม
ภาษาลาวตรงทอง
<laughs> ไปไปค้นเครื่องได้แล้วบ้านนี้
พอแล้วพี่น้อง
ครัวขามไปเบิงดีพีเนาะทุกคน เก็บบรรยากาศสวยๆงามๆของ น้ำต้นตาดีพี
ในทีมงานเมืองเมืองเขาแค่มามาน้ำลัง
เดี๋ยวเราสิไปเห็น โตจริงโต Amazing ของ น้ำตกต้นตาดเนาะทุกคน
อะไรสิ ปล่อยยาง
ตอนนี้เนาะเรากำลังสิไปน้ำตกต้นตาดทุกคน
ทีมงานแล้วก็เลี้ยวขวาเด้บ่อนนี้ก็
เย้ดีใจดีใจดีใจ บ่ได้มาหลายปีแล้ว
อ่าน้ำตกเนี้ยก็น้ำตกสมพมิตรมันเขียนใส่ป่าอยู่ใส่
บ่ได้มาหลายปีแล้ว ทีมงาน
ดีมากน้ำยาก็ฮอดแล้วก็พอละ
เฮาหลอฟ้าเพชรพนทองกำลัง ย่างไปเบิ่งน้ำตกเนาะ เฮ้ยดีใจทุกคนที่ได้มา คือ
โอ้ย
ฝันแล้วก็อยากมาแล้ว
อัดบรรยากาศเธอเรื่องกำลังถ่ายทอดสด
บ่ได้มาโดนเติบเนาะทุกคน เดี๋ยวเฮาสิพาทุกคน ย่างชมบรรยากาศ ของน้ำตกแดดๆแต่ว่ากะ มีลมเย็นๆอยู่ อันนี้แม่น หมอลำวงปากกาเนาะเพิ่น
ตาย ตายให้เบิ่งใหม่
เพิ่นนำพา
ฟังก่อนมีสายเข้ามา สายไป
พวกเฮา
อากาศเย็นขนาดเลย
ทิวทัศน์ ทิวทัศน์สวยขนาดทุกคน
ฟิว
โอ้บ่ได้มาหลายปีแล้วเขาเจ้าเฮ็ดอันนี้ใหม่
โอ้ขอกำลังเห็นจ่าเห็น
ขอกำลังมาครั้งแรกมองอันนี้มีอันนั้นเนาะ
บ่ เกิดบ่ได้มาหลายปีแล้วเขาเจ้าเฮ็ดใหม่
โอ้เพื่อนต้นไม้คุณบ่เทิงๆ
สลิงสลิงลูกสลิง
อุ้ยอยากขี่ไปแต่ว่าโอกะ อยาก
นี่เนาะทุกคน
ว้าว
ตะกี้เบิ่งอยู่เบื้อง สวยงามขนาดทุกคนเอ๋ย
อุ้ยมีกระหังน้ำน้ำ
อันนี้เพิ่น เฮ็ดจักแล้วบ่แล้วเนาะ คือสิยังบ่ทันแล้ว กุ้งย่างดีๆเด้อลูก มีกังหันน้ำนำเด้อทุกคน หากคือบ่เห็นตีน ตอนนี้เราก็มาฮอด จอดถึงแล้วเนาะทุกคน ดีผีเนาะทุกคน เรามาฮอดแล้วทุกคน เราสิถ่ายให้ทุกคนเบิ่งแล้วก็ขอโทษขออภัยทุกคนเด้อเพราะว่า ตี้เอากล้องมือถือถ่ายโทรศัพท์ถ่ายโดยที่บ่มีไม้กันสั่นหยังเลย แล้วก็ออกมาเป็นแบบนี้ต้องขอโทษขออภัยทุกคนเด้อ อนาคตเมื่อหน้าเมื่อในคลิปใหญ่กว่านี้ช่องใหญ่กว่านี้ แล้วอาตี้สิพยายาม เปลี่ยนแปลงให้มันดีขึ้นเนาะทุกคน แล้วก็ขอให้ทุกคนช่วยชมช่วยเชียร์ช่วยอาตี้ไปนำเนาะเพื่อว่าอาตี้จะได้ช่องใหญ่คือหมู่เขา ป๊าดทุกคนเห็นบ่น้ำตกตาดดีพีทุกคนทุกคน
กี่ได้เลยตามเดียว มันเรื่องอะไรดีนี่
ทุกคนเห็นอิหยังบ่ธรรมชาติของประเทศลาวเราทุกคน อย่างสวยอย่างสวย
จะไปไกลได้เด้อ
บรรยากาศเนาะ
บรรยากาศก็ดีเนาะ
มาเรียนเด้อทุกคน ดีพีเนาะ
งามงาม
อ้าวถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึก มันเป็นที่ระลึกเลย
ไปเบิ่งเบื้องหนึ่งอีกเนาะเบื้องนี้สุดเสียวเลยทุกคน
โอ้ คุณงามเหรอ
ถ้าทุกคนมาดินก็อย่าลืมกราบไหว้บ่อนนี้เด้อ คือสิศักดิ์สิทธิ์อีกบ่อนหนึ่งนี่เนาะทุกคนมาแล้วบ่อนนี้บ่อนสุดเสียวเลยทุกคนบ่อนจะบ่จะเบิ่ง <laughs> จะบ่ว่าซั่นจะเบิ่งติทุกคนน้ำมันกระแทกกัน เป็นจั่งใดเป็นตาย้านอยู่บ่ อู้อยู่พู้นแฮ่งคัก บ่แม่นทางพู้นก็เบิ่งได้แม่นบ่ เขาเขียนว่าอันตรายฝรั่งคือยังลงไป
ตายเขาบ่อยากตาย ไป
ถ่ายถ่าย
มาถ่ายรูปแน่มาถ่ายรูปแน่
อันตราย แต่ว่าพากันลงมาเนาะ เอื้อยจับนี่
ซ้ายแก๊กซ้าย
ตัวนี้เขากำลังเฮ็ดขัวข้ามเนาะ แต่ว่ายังบ่ทันได้เสร็จสิ้น พอปานใด